สวัสดีครับนึกว่าจะไม่เจอแล้วผมก็รออยู่เจออยู่พี่มดสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่
ค่ะนี่ซื้อกระเช้ามาให้
โอ้โห
วันดีวันแม่
โอ้ ผมก็เกรงใจพี่มดอืม
ค่ะ ไม่ต้องเกรงใจหนูได้เติมน้ำมันให้พี่บอยเลยเติมไม่ถูก
ไม่เป็นไร
อ๋อค่ะ
กำลังถ่ายคลิปกันอยู่พอดีขอบพระคุณมากนะครับพี่ขอบพระคุณมากๆเลยขอบคุณมากไปเที่ยวไหนกันมา
อ๋อ ค่ะ ไปเซ็นทรัล
ไปเซ็นทรัลเหรอ
พระรามสอง
อ้าวเหรอขับเป็นไงบ้างเบนซ์
ดีพี่โอ้โหเสียงโคตรเบาอ่ะ
นิ่มไหม
นิ่มมาก
ลื่นมากไหม
ใช่
เออ
มันแทบจะไม่ได้ยินเสียงนะถึงจะจะเป็นรถรุ่นเก่าเนาะแต่ว่า
เออ
มันเงียบมากถึงว่าแล้วทำไมเขาถึงซื้อรถแพงๆกันยิ่งนั่งข้างในยิ่งเงียบใช่
ขับดีมากเลยนะ ลื่นมาก
มันเงียบมาก
ไม่เหตุผลที่ให้คันนี้ไปเพราะมันมีประกันไฟชั้นหนึ่ง
อ๋อ
อ่าพี่มดจะได้ขับสบายสบายใจไปเลยให้พี่มดรีวิวให้เลย ไอ้คันนู้นอะว่ามันขับดีแค่ไหนได้ไหมได้ไหมพี่มดไปรีวิวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้บอกก่อนนะพอดีพี่มดเนี่ย
มันดีพี่ได้ได้ได้ ได้
แกเอารถมาขัดสีนะเรานัดขัดสีใช่ไหมพี่มด
ใช่ค่ะ
อ่าพอดีเอารถมาขัดสีก็
มา บริการหลังการขาย
เออพอดี